สวัสดีครับ คุณครูพีรพงศ์พันธุรัตน์นะครับ คุณครูโรงเรียนลุมพีชนุปถัมภ์นะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งประวัติและความสำคัญของพระพุทธศาสนา เรื่องการเผยแผ่และการนับถือพระพุทธศาสนาในประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งวันนี้นะครับคุณครูพีรพงศ์นั้นจะมาสอนเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เข้าสู่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาช่วงแรกนะครับ ศาสนาพุทธนั้นนะครับ เข้ามาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบหก นะครับ โดยที่พระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ ซึ่งเป็นกษัตริย์อินเดียสมัยนั้น ส่งพระสมณทูตออกมาเผยแผ่พระพุทธศาสนา มาเผยแผ่ศาสนาพุทธในนิกายเถรวาทนะครับ ที่เมืองสะเทิมเป็นเมืองมอญนั่นเองนะครับ เมืองสะเทิมเป็นเมืองชาวมอญ เมื่อเผยแผ่ที่เมืองสะเทิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ศาสนาพุทธ ก็มีความเจริญรุ่งเรือง จนถึงในรัชสมัยของพระเจ้าอนุรุทธมหาราช หรือพระเจ้าอนุราธามังช่อนะครับ กษัตริย์พวกนี้นะครับเป็นกษัตริย์ของเมืองพุกามอยู่ทางตอนเหนือของเมืองสะเทิมก็อยากจะให้ศาสนาพุทธนั้นไปเผยแผ่ที่เมืองพุกามด้วย จึงมาขอพระไตรปิฎกจากเมืองสะเทิม เมืองสะเทิมไม่ยอมให้ก็เกิดสงครามรบพุ่งกัน เมืองพุกามเป็นฝ่ายชนะนะครับ ก็ได้นำพระไตรปิฎกนะครับ และนำพระพุทธศาสนาขึ้นไปเผยแผ่ที่เมืองพุกามนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ศาสนาพุทธก็มีความเจริญรุ่งเรืองที่เมืองพุกาม โดยเห็นได้จากการสร้างเจดีย์ต่างๆ ไว้มากมายเป็นร้อยเจดีย์นะครับ ทั่วทั้งเมืองพุกาม จนถึงสมัยพระเจ้านรปฏิสิทธุแห่งเมืองพุกามนะครับ ศาสนาพุทธนะครับ ก็ค่อยๆจะเสื่อมลงแล้วนะครับ แต่พระองค์นั้นก็ให้เกิดลัทธินิกายขึ้นมาใหม่ คือนิกายลังกาวงศ์หรือลัทธิลังกาวงศ์นั่นเอง โดยการส่งพระจากพุกามไปบวชที่เมืองศรีลังกา และนำมาเผยแผ่ศาสนาพุทธอีกครั้งหนึ่งที่เมืองพุกาม ต่อจากสมัยพระองค์นะครับ พระเจ้ากุบไลข่าซึ่งเป็นกษัตริย์ของมองโกเลียนะครับ ได้ยกทัพลงมาโจมตีเมืองพุกาม และสามารถมีชัยชนะเหนือเมืองพุกามได้นะครับ เมืองพุกามก็กลายเป็นเมืองร้างนะครับ ประชาชน คนต่างๆนะครับ ก็อพยพหลบหนี แต่ศาสนาพุทธก็ยังคงอยู่ แต่มีการเสื่อมถอยไปบ้างไปตามกาลเวลา จนถึงสมัยพระเจ้าสุธรรมเจดีย์ศรีปิฎกธรซึ่งเป็นกษัตริย์มอญได้ฟื้นฟูศาสนาพุทธขึ้นมาใหม่ที่เมืองสะเทิมหรือเมืองมอญเก่านั่นเอง แต่ในสมัยพระองค์นี้มีเหตุการณ์สำคัญ เนื่องจากพระสงฆ์ซึ่งเป็นชาวเมืองสะเทิมนั้นมีการแตกแยกเป็นหลายนิกายไม่เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันพระองค์จึงสั่งให้พระสงฆ์ไปบวชใหม่ที่ประเทศศรีลังกาที่เกาะลังกาแล้วบวชเรียบร้อยแล้วก็ให้มาเผยแผ่ศาสนาพุทธที่เมืองสะเทิมเหมือนเดิม นะครับ หลังจาก สมัย พระเจ้าสุธรรมเจดีย์ศรีปิฎกธรก็ไปถึงสมัยของพระเจ้ามินดงก็มีการสังคายนาพระไตรปิฎกอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสังคายนาพระไตรปิฎกเรียบร้อยแล้วพระองค์ก็ให้ทำสถูป ครอบ นะครับจารึกพระไตรปิฎกที่แผ่นหินอ่อนนะครับครอบแผ่นหินอ่อนเอาไว้เพื่อที่จะใช้ในการกราบไหว้บูชาหลังจากสมัยพระเจ้ามินดงนั้นนะครับก็ถึงพระเจ้าทีบอซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์พม่านะครับก่อนที่จะเข้าสู่การเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษนะครับเมื่อประเทศอังกฤษเข้ามายึดครองพม่านะครับก็ได้นำศาสนาคริสต์เข้ามาเผยแผ่นะครับจึงทำให้นะครับศาสนาพุทธ เริ่มจะเสื่อมถอยลงแต่ศรัทธาของประชาชนชาวพม่านั้นนะครับยังคงมีความศรัทธาต่อศาสนาพุทธอยู่หลังจากนั้นแล้วนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับประชากรร้อยละแปดสิบสี่นะครับของประเทศพม่านั้นนับถือศาสนาพุทธนะครับและรัฐบาลของ ประเทศพม่านะครับก็ให้ศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาประจำชาติสรุปบทเรียนในวันนี้นะครับ พระเจ้าอโศกมหาราชกษัตริย์อินเดียนะครับส่งพระสมณทูตออกมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิประเทศเมียนมานั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของดินแดนสุวรรณภูมิด้วยเข้ามาครั้งแรกที่เมืองสะเทิมในอาณาจักรมอญจากเมืองสะเทิมนะครับก็เผยแผ่ไปถึง เมืองพุกามซึ่งในสมัยนั้น จะมีพระเจ้าอนุรุทธมหาราชหรือพระเจ้าอนุรธามังช่อเป็นกษัตริย์เกิดความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากจะเห็นได้จากมีเจดีย์ต่างๆมากมายหลังจากนั้นจนถึงสมัยของพระเจ้านรปฏิสิทธุนะครับ ศาสนาพุทธที่เมืองพุกามนั้นก็เริ่มเสื่อมลงนะครับแต่มีนิกายเกิดใหม่คือ นิกายลัทธิลังกาวงศ์เข้ามาหลังจากนั้นเกิดศึกสงครามกับ มองโกโดยกุบไลข่ายกทัพลงมาโจมตีพุกามจนพุกามนั้น เสื่อมโทรมลงไปตามกาลเวลาสมัยของพระเจ้าธรรมเจดีย์ศรีปิฎกธรนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์มอญที่อยู่เมืองสะเทิม ก็มีการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาขึ้นมาใหม่แต่ปัญหาก็เกิดจากพระสงฆ์นะครับที่เมืองสะเทิมนั้นเกิดความแตกแยกกัน พระองค์จึงให้พระสงฆ์ไปบวชใหม่ที่ประเทศศรีลังกากลับเข้ามาเผยแผ่ศาสนาพุทธอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นถึงสมัยพระเจ้ามินดงนะครับพระเจ้ามินดงนั้นได้ทำการสถาปนาพระไตรปิฎกและทำสถูปครอบจารึกพระไตรปิฎกเอาไว้และสุดท้ายนะครับพระเจ้าทีบอนะครับเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์พม่าก่อนที่จะเป็นอาณานิคมของอังกฤษนะครับอังกฤษเข้ามาที่พม่าอังกฤษก็เอาศาสนาคริสต์มาเผยแผ่ด้วยจึงทำให้ศาสนาพุทธในพม่านั้นเกิดความเสื่อมโทรมลงนะครับแต่นะครับประชาชนนะครับพระสงฆ์แล้วก็ ผู้นำทางสังคมต่างๆก็ยังคงนับถือศาสนาพุทธอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับถึงแม้จะเป็นรัฐบาลทหารแต่พม่านั้นก็ยังคงมีประชากรนับถือพุทธศาสนาร้อยละแปดสิบสี่ศาสนาพุทธนั้นก็เป็นศาสนาประจำชาติด้วยคุณครูสรุปตามนี้นะครับนักเรียนคนไหนสนใจ ไป ค้นคว้าหาความรู้ได้เพิ่มเติมนะครับขอบคุณครับ